สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ชุดนอนนาจักรวรรดิ DC นะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดจาก FC นะครับ FC ให้ประกอบขึ้นมานะครับผมชุดนี้ เป็นชุดนอนนาที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ นะครับผมไม่มีไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับแล้วก็ใช้งานจักรวรรดิ DC คืออะไรคือใช้อุปกรณ์เป็น DC นะผมก็คือมีพัดลม DC หลอดไฟ DC แล้วก็ตู้เย็น DC นะครับผมส่วนการหุงข้าวเนี่ย FC แจ้งมาว่าใช้ฟืนในการหุงนะครับผมแต่ว่าชุดนี้ที่ประกอบไปเนี่ยก็สามารถหุงข้าวได้ นะครับผมก็สามารถหุงข้าวได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับอันนี้ก็คือภายในตู้เนี้ยจะประกอบไปด้วย charger หนึ่งตัว charger ตัวนี้เป็น charger MPPT Solar นะครับผม charger เป็น charger MPPT High Volt นะครับ charger ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ มี magnetic ตัวนี้ในการตัดต่อแผงโซล่าเข้า charger นะครับผมมี timer ตั้งเวลานะครับ มีอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะเป็นอินเวอร์เตอร์24 โวลต์นะครับเพื่อที่จะจ่ายไฟ 220 โวลต์ให้กับ เจ้าตัว timer นะครับผม แล้วก็ มีระบบตำตัดนะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบตำตัด นะครับเป็นระบบตำตัด ใช้คอยรีเลย์ทั้งหมด3ตัว ตัวละ200แอมป์นะครับ3ตัว อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นตู้นี้เป็นระบบ24โวลต์นะครับผมแล้วก็มีเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่เบรกเกอร์ใช้งานแล้วก็เบรกเกอร์แผงแล้วก็ surge กันฟ้านะครับผมประมาณนั้นอ่ะด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างกัน นะครับผมด้านข้าง อ่ะด้านข้างก็จะมี อันนี้เป็นจุดใช้งาน DC 24 โวลต์นะครับผมก็คือสามารถเอาหลอดไฟอ่ะมาต่อได้นะครับตรงนี้หลอดไฟมาต่อใช้งานจากตรงนี้นะครับผม ก็คือต่อสายไฟไปแล้วไปเข้าสวิตช์แล้วก็ไปที่หลอดไฟได้เลยนะครับเป็นหลอดไฟ DC 24 โวลต์ครับซึ่ง ทาง FC ก็ ให้ผมจัดไปให้ด้วยนะผมอันนี้ก็จัดไปให้เรียบร้อยแล้วนะผมตรงนี้เป็นจุดใช้งาน DC 24 โวลต์สามารถเอาอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่มาต่อได้นะผมสามารถเอาอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่มาต่อได้ตัวใหญ่หมายความว่าไงตัว 5,000 วัตต์ 8,000 วัตต์อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะใช้งานกับ หม้อหุงข้าว ตู้เชื่อม เครื่องซักผ้าอุปกรณ์ 220 โวลต์นะครับสามารถเอาอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่มาต่อตรงนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับกับอุปกรณ์220 โวลต์220 โวลต์ AC นะครับตรงนี้ เป็นจุดต่อพัดลม DC นะครับ ตรงนี้เป็นจุดต่อพัดลม DC ลูกค้าแจ้งมาว่าใช้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็สั่งไปทั้งหมด 4 ตัว ก็ทำจุดต่อให้ตรงนี้ 4 จุด นะครับ แต่เราก็สามารถมาต่อตรงนี้ก็ได้ หรือว่าต่อตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ DC สามารถต่อได้เลยนะครับผม ก็จะแยกไว้ว่าถ้าเกิด อุปกรณ์ DC ที่เป็นพวกหลอดไฟพัดลมตู้เย็นเนี่ย เราก็ต่อจากตรงนี้ได้ หรือต่อตรงนี้ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ DC ที่เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ๆ ถ้าเราจะใช้เราก็สามารถเอามาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็ เบื้องต้นเนี่ยลูกค้าเนี่ย FC เนี่ย FC เนี่ยมีแผงไฮโวลต์ ทั้งหมด 2 แผงนะครับผมเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นช่องแบตเตอรี่เข้านะครับ เป็นช่องแบตเตอรี่เข้า แล้วก็แต่ผมใช้ เจ้าตัว switching แทนแบตเตอรี่นะครับผมก็คือแบตเตอรี่ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ ก็เลยใช้ switching ในการ test ให้ดูนะครับผมแล้วตรงนี้เป็นแผงเข้านะครับบวกลบ แล้วก็ตรงนี้เป็นเสิร์ชกันฟ้าไอเป็นกันฟ้าเป็น ต่อแท่งกาวอ่ะต่อไปหาแท่งกาวนะครับผมตรงนี้ นะครับ ก็มีให้ครบๆประมาณนี้นะครับผม อ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราบอกก่อนว่าตู้เนี้ย พอเราได้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราต่อแบตเตอรี่เข้ามาก่อนนะครับ ให้เราต่อแบตเตอรี่เข้ามาก่อน แล้วก็ต่อแผงเข้ามานะครับ ต่อแบตเตอรี่ต่อแผงให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วทีเนี้ยให้เรา ยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นก่อน นะครับผมให้เรายกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นก่อนอ่ะผมก็จะเอาขึ้นเลยนะ ต่อบวกลบให้ถูกนะครับผมต่อบวกลบให้ถูก พอเราเอาเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นนะครับ ระบบมันก็จะทำงานนะครับ ระบบจะทำงาน แต่ทีเนี้ย พอระบบมันทำงานครั้งแรกเนี่ย เจ้า charger ตัวเนี้ย มันจะทำงาน แต่ว่าเจ้าไม่ใช่ charger ดิ เจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ยมันจะทำงาน ทีนี้ ผมได้ตั้งเวลาให้มันทำงานเนี่ย ตอน7โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับผมตอน7โมงเช้าถึง5โมงเย็นเพราะฉะนั้น กลางคืนเนี่ยมันจะไม่ทำงาน มันจะทำงานเฉพาะกลางวันนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเครื่องในตอนกลางคืน เปิดเครื่องครั้งแรกอะในตอนกลางคืนแล้วมันทำงาน ให้เรากดตัวนี้หนึ่งทีนะครับผมกดที่เนี่ย หนึ่งครั้งนะครับอ่ะมันจะหยุดทำงาน นะครับผมมันจะหยุดทำงานนี่คือในกรณีที่เราเปิดเครื่องกลางคืนนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเครื่องกลางวัน แล้วมันทำงานก็คือปกติสามารถปล่อยไปได้เลย ให้มันทำงานไปได้เลย เดี๋ยวมันจะตัดต่อของมันเองนะครับผม ก็คือว่าทำงาน7โมงเช้าถึง5โมงเย็น นะครับ แล้วหลังจาก5โมงเย็นมันก็เลิกทำงาน นะครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ แล้วทีนี้พอเรา ต่อแบตเตอรี่แล้วเรายกเบรกเกอร์แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถยกเบรกเกอร์แผงขึ้นได้เลย นะครับยกเบรกเกอร์แผงนี้ขึ้นได้เลย แผงมันก็จะทำการเข้าไปแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ให้เราตามปกตินะครับผม ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ใช้งานนะครับเป็นเบรกเกอร์ใช้งาน เราก็เอาขึ้น เป็นลำดับที่3ก็ได้หรือเอาขึ้นเป็นลำดับที่2ก็ได้นะครับผม ไฟก็จะถูกจ่ายมาที่ตรงนี้แหละ ถูกจ่ายมาที่จุดใช้งาน DC เนี่ยนะครับผมถูกจ่ายมาที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลม DC ให้ดูอ่ะตัวเนี้ยเป็นพัดลม DC ผมเสียบแล้วนะครับอันนี้คือผมเสียบแล้ว ผมก็เปิดพัดลม DC ปึ๊บ พัดลมก็ทำงานเนี่ย พัดลม DC ก็ทำงานคือตอนนี้มีไฟจ่ายมาที่จุดนี้แล้วจุด DC ที่ใช้งานเนี่ยทั้ง3ชุดเนี่ยมีไฟจ่ายมาแล้วนะผมโดยควบคุมโดย บอร์ดต่ำตัดนะครับ ควบคุมคือยังไง ถ้าเกิดคือว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ DC เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่มีวงจรต่ำตัดเนี่ย เจ้าอุปกรณ์ DC เนี่ยมันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่เราจนทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยน็อก ก็คือทำให้แบตเตอรี่เราเสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมมันนะครับเราต้องควบคุมมันว่าไม่ให้มันดึงแบตเตอรี่เราจนน็อกจนเสียหายนะครับผมเราจึงต้องมีระบบต่ำตัดนะครับตัวนี้ที่ผมตั้งไปให้กับ FC เนี่ย ผมตั้งไปให้มันตัดที่ 24.5 โวลต์อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม โดยการลดแรงดันจาก switching นะครับเดี๋ยวผมจะลดแรงดันจาก switching เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมใช้ switching แทนแบตเตอรี่นะครับผมใช้ switching แทนแบตเตอรี่เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะลดแรงดันปุ๊บอ่ะมาดูแรงดันตรงนี้ ถ้าแรงดันตรงนี้ตกเหลือ 24.5 มันจะตัด นะครับผมแล้วกลับมาที่ 26 มันจะต่อแล้วผมเดี๋ยวผมลดแรงดันดูนะครับ ผมตั้งว่าให้มันตัดที่ 24.5 นะครับผม อ่ะเนี่ย พอ 24.5 มันจะตัด นะครับเป็นการ save แบตเตอรี่นะผมก็คือเราไม่สามารถใช้อุปกรณ์ DC ได้พัดลมก็จะหยุด นะครับแต่พอตอนเช้าปุ๊บ ตอนเช้าถ้าเกิดเราชาร์จ ขึ้นมาถึง 26 โวลต์ อ่ะพอแผงชาร์จขึ้นมาถึง 26 โวลต์มันก็จะต่อให้เรา ต่อก็คือเราก็สามารถใช้ไฟได้ปกติ อันนี้คือเป็นการ save แบตเตอรี่ในกรณีที่ว่า ถ้าเราควบคุมการใช้ไม่ได้นะครับผมถ้าเราควบคุมการใช้งานไม่ได้ คือหมายความว่ายังไงนะครับผม หมายความว่าเราไม่สามารถควบคุมการใช้งานได้เพราะว่า เพราะว่าเราดึงแบตเตอรี่ลึกจนเกินไปเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายกับแบตเตอรี่นะครับเราจึงต้องมีระบบนี้เข้ามานะครับผม แล้วข้อดีของมันเนี่ยตัวเนี้ย เป็น charger high volt 60 แอมป์ ถ้าเป็นแผง high volt เนี่ย เริ่มต้นที่2แผงนะครับเริ่มต้นที่2แผง ไปจนถึง5แผงนะครับไปจนถึง5แผงก็คือของ FC เนี่ยจะเป็นแผง600วัตต์ แผง high volt 600วัตต์ FC มีอยู่2แผงนะครับผมแล้วก็สามารถอนุกรมกันได้เลยแล้วก็เพิ่มทีละแผงเป็น3แผง4แผง5แผงใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้เลย ถ้าเกิดว่า FC เพิ่มถึง5แผงแล้วเนี่ย FC สามารถซื้ออินเวอร์เตอร์ มาต่อใช้งานไฟ AC เนี่ย จะเพื่อที่จะใช้งานกับอุปกรณ์ AC เนี่ยพวกหม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า กาต้มน้ำร้อนทุกอย่างนะครับได้เลยแม้กระทั่งได้ถึงแอร์ 9,000 BTU แอร์ 12,000 BTU ใช้ได้เลยนะครับแต่ใช้ตอนกลางวันนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นระบบ 24 โวลต์ 100 แอมป์ นะครับก็คือแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ก็คือแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแค่ 100 แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นเปิดแอร์กลางวันได้สบายๆนะครับเพราะว่าแผงเรามีถึง5แผงแต่ถ้าเกิด ใครจะเอาไปใช้กับแผง low volt แผง low volt ก็คือว่าเป็นแผง550 วัตต์580 วัตต์625 วัตต์อะไรประมาณนี้ ให้ครั้งแรกเนี่ย ก็คืออยากจะให้ ใช้สักเริ่มต้นที่3แผง3แผงก่อน แล้วก็ค่อยขยับขึ้นไปเป็น4แผง5แผง6แผง7แผง8แผงถ้าถึง8แผงเมื่อไรสามารถต่อใช้งานกับแอร์ได้เลย นะครับผมสามารถต่อใช้งานกับแอร์ได้เลยชุดนี้นะผมแต่ใช้งานกลางวันนะเพราะว่าแบตเตอรี่เรามีน้อยแต่ถ้าเราอยากจะใช้งานในเวลากลางคืนให้ได้นานกับแอร์นะกับแอร์เราต้องเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป แต่แผงอ่ะยืนพื้นที่8แผงอยู่แล้วหรือว่าถ้าเป็นแผง high volt ก็คือ5แผงอยู่แล้ว นะครับผมอันนี้คือข้อดีของชุดนี้ นะครับเราสามารถค่อยๆขยับขึ้นไปได้ นะครับระบบ24ก็สามารถใช้แอร์ได้ครับแอร์ 9,000 BTU แอร์ 12,000 BTU เนี่ย สามารถใช้ได้เลยนะครับระบบ24โวลต์ก็ใช้ได้ นะครับผมแต่ว่าถ้าแบตเตอรี่น้อยก็ใช้งานเฉพาะกลางวันแต่แผงต้องถึงก่อนต้องถึงนี่คืออย่างที่บอก ถ้าเป็นแผง high volt ก็คือแผงต้อง5แผงก่อน หรือถ้าเป็นแผง low volt แผงก็ต้อง8แผงก่อน นะครับถึงจะแนะนำให้ใช้กับแอร์นะครับผม อย่างที่บอกเราก็ซื้ออินเวอร์เตอร์ตัว 24 โวลต์ 8,000 วัตต์มาตัวหนึ่งหรือ 24 โวลต์ 6,000 วัตต์มาตัวหนึ่งแล้วเราก็มาต่อบวกลบตรงนี้เข้าอินเวอร์เตอร์เปิดใช้งานได้เลย นะครับผมตรงนี้นะครับเป็นข้อดีที่ว่าเราสามารถใช้งาน อุปกรณ์ 210 ได้ในอนาคตนะครับผมแต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ย ก็คืออยากให้ใช้เบื้องต้นเนี่ยเป็น DC ก่อน พัดลม DC ตู้เย็น DC หลอดไฟ DC 3 อย่างเนี้ย ระบบ 24 โวลต์ 100 แอมป์เนี่ยนะครับผม ได้สบายๆเลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนได้สบายๆเลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น หน้าฝนหรือหน้ามรสุม แล้วชาร์จแบตเตอรี่ไม่เต็มอ่ะชาร์จแบตเตอรี่ไม่เต็มต่อวันเนี่ย เราสามารถเพิ่มแผงได้อย่างที่บอก ระบบก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแค่เอาแผงมาเพิ่ม ก็คือเอาแผงมาอนุกรมเพิ่มเป็น 3 แผง 4 แผง 5 แผงอย่างเงี้ยนะครับผมสามารถเพิ่มแผงในอนาคตได้เลย แล้วก็เพิ่มอยากจะเพิ่มแบตเตอรี่ก็เพิ่มได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดนอนนาจักรวรรดิ DC นะครับชุดนี้เป็นชุดนอนนาจักรวรรดิ DC นะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรสงสัยยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ พามาดู ชุด control ชุดนอนนาจักรวรรดิ DC นะครับผม แล้วก็มาให้ดูว่าข้อดีข้อเสียมันคือยังไง อันดับแรกอ่ะอยากให้ยืนพื้นด้วยจักรวรรดิ DC ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาอุปกรณ์ AC เข้ามา เพราะว่าอย่างจากเจ้าตัวเนี้ยมันลงทุนน้อยนะครับผมอันเนี้ยตู้ใบเนี้ยก็ไม่ถึงหมื่นนะครับผมตู้ใบเนี้ยก็ไม่ถึงหมื่น นะครับตู้ใบเนี้ยไม่ถึงหมื่นนะครับผมแล้วก็ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาแอมป์เยอะแค่ไหน แต่ที่ผมแนะนำ FC อ่ะ FC ใช้พัดลม 4 ตัวหลอดไฟ DC 24 โวลต์24 วัตต์ 6 หลอด แล้วก็ตู้เย็นอีก 1 เครื่อง ผมแนะนำเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต 100 แอมป์24 โวลต์ 100 แอมป์เพียงพอนะครับผมเพียงพอ กับอุปกรณ์ DC นะครับผมอย่างที่บอกเพียงพอกับพอเรา ยืนพื้นฐานของเราได้แล้วเป็น DC ได้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถขยายระบบ เพิ่มเติมระบบให้ไปใช้งานกับอุปกรณ์ AC ได้เลยนะครับผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมพามาดูชุดนอนนาจักรวรรดิ DC นะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าจะติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับผมตามช่องทางนี้นะครับผมก็คือถ้าเป็นเบอร์โทรเนี่ยก็จะเป็น 0806170850 นะครับผม ID Line ก็ 0979313885 ถ้า Facebook ก็ฮาร์เลย์พูลสวายภาษาไทยนะครับได้เลยนะครับผมติดต่อมาตามช่องทางนี้ได้เลย นะผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ